สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Baifarm นะคะ วันนี้ฟาร์มจะมารีวิวเซตฟื้นฟูผิวเร่งด่วนจากแบรนด์ SOS สื่อให้ดูกันนะคะ โดย Booster Shot ของเขาเนี่ยก็มีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันค่ะ ได้แก่ Skin Energy White Glow กล่องสีชมพูสูตรอัพผิวไบรท์กระจ่างใสและ Skin Energy Age Lock กล่องสีแดงสูตรยกกระชับผิวเด้ง ลดเลือนริ้วรอยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละตัวจะดีแล้วก็น่าใช้แค่ไหนกันค่ะฟาร์มจะเริ่มจากกล่องสีชมพูก่อนนะคะ Skin Energy White Glow Kit ใน 1 เซตเนี่ยนะคะ เขาก็ประกอบไปด้วย 2 ชิ้นค่ะ ได้แก่ตัวนี้นะคะ Whitening Booster Shot นะคะ อันนี้กับ Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะ Whitening Booster Shot ค่ะ ก็จะมาในลักษณะซองฉีกเป็นหลอดๆแบบนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือเขาผสานคุณค่าวิตามินซีจากญี่ปุ่นนะคะ มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระสูงลดการก่อเกิดเมลานิน ก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยแลดูกระจ่างใสนะคะ ลดรอยดำรอยแดงจากการระคายเคือง เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิว ผิวก็จะดูกระชับขึ้นนะ แล้วก็พวกริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะดูจางลงด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask เขาก็จะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีมาสอยู่นูนๆแบบนี้นะ จะบอกเลยนะคะว่าตัวนี้นะเขาเป็นนวัตกรรมล่าสุดในการสกัดคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอน เพื่อคงความเข้มข้นของสารสกัดได้สูงสุดถึง 90%เขาก็เลยจะมาในรูปแบบนี้ค่ะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะช่วยในการกักเก็บน้ำแล้วก็ฟื้นฟูผิว เติมเต็มแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสชั่วข้ามคืนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูจริงๆ แล้วก็ไปนอนเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะฟาร์มจะทำการแกะเจ้า Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask เขาจะเป็นก้อนกลมๆ หยุ่นๆ แบบนี้นะคะ นี่นี่บีบได้ คือรู้สึกเหมือนเขามีความคล้ายๆมาร์ชเมลโล่เลยแต่เขาไม่เด้งกลับเด้อ น่ารักมุมิมากอะเมื่อฉีกซอง Whitening Booster Shot เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมาหยดลงบน Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask ค่ะ Whitening Booster Shot เนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นสีขาวๆขุ่นๆข้นๆแบบนี้แหละค่ะ ทีนี้เราก็มาผสมทั้ง 2 ตัวให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เขาก็จะมีกลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆนะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็นำมาทาบนผิวหน้าได้เลยนะคะ ทาเป็น sleeping mask หรือว่าทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนนอนได้เลยนะคะ เนื้อของเขาเนี่ยก็ไม่ได้หนาเกินไปนะทุกคน ติดฝ่ามือซะส่วนใหญ่ เอาฝ่ามือป้ายเลยแล้วกัน คือรู้สึกได้ถึงความเข้มข้นนะ แต่ว่าไม่เหนียวเนินหนะนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยก็รู้สึกเหมือนทาครีมที่มีความแบบฉ่ำน้ำฉ่ำมากๆตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะค้างการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวแรกไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ทีนี้ฟาร์มจะไปนอนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูผลกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย Morning ค่ะทุกคน นี่ก็เป็นสภาพผิวหน้าในตอนเช้าของวันถัดมานะคะ จะเห็นว่าตายังบวมอยู่เลยนะคะ <laughs> ตื่นมาก็ไปล้างหน้าเลยนะคะ น้ำเนิ้มยังไม่ต้องอาบค่ะ เรามาดูผลที่ได้กันค่ะ ขอเช็ดหน้าแป๊บหนึ่ง ความแตกต่างที่ฟาร์มเห็นได้ชัดจากสภาพผิวหน้าเมื่อคืนนะคะ นั่นก็คือผิวหน้าของฟาร์มน่ะมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นนะ คือช่วงเมื่อคืนน่ะจะเห็นว่าใต้ตาของฟาร์มก่อนหน้านี้เนี่ยมีความหมองมากกว่าตอนนี้ด้วยค่ะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่าได้นอนด้วยหรือเปล่าแต่ฟาร์มคิดว่ามาร์กมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เพราะว่าปกติฟาร์มก็นอนเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มาร์กไงผิวก็ไม่ได้ดีขึ้นแบบนี้นะ พอจับดูที่ผิวนะคะ ก็จะรู้สึกถึงความแบบผิวฟูฉ่ำเด้งอิ่มน้ำนะคะ ทุกคนคือแบบเฮ้ยข้ามคืนแล้วแบบมันรู้สึกดีมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นช่วงกลางคืนของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองใช้เจ้าตัวสีแดงตัวนี้นะคะ ตื่นตื่นตื่น <laughs> วันนี้เราจะมาดูในส่วนของมาสก์กล่องสีแดงตัวนี้ค่ะ Skin Energy Age Lock Kit ใน 1 เซตนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 2 ชิ้นเหมือนกันค่ะ อันแรกจะเป็น Firming Booster Shot นะคะ ตัวนี้แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask ค่ะ ตัวนี้นะคะ เรามาแกะดูด้านในกันค่ะ อันตัวแรกอะฟาร์มลืมบอกไปใช่ไหมคะว่าเขาแกะจากด้านข้างแบบนี้นะ ชิ้นแรกนะคะเป็น Firming Booster Shot นะคะ ก็จะเป็นซองฉีกแบบนี้นะ ตัวนี้เขาผสานไฮยาลูรอนและฟูลารินจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ มีฤทธิ์ต่อต้านอนุมูลอิสระสูงกว่า 125 เท่า ช่วยลดการเกิดเมลานิน รอยดำรอยแดงจากการระคายเคือง ก็จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวพร้อมกับลดเลือนริ้วรอยแห่งวัยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือ Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask ตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยในการกักเก็บน้ำแล้วก็ฟื้นฟูผิว เติมเต็มแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสชั่วข้ามคืนค่ะ ซึ่งก็คือแบบเดียวกับกล่องสีชมพูที่รีวิวให้ดูก่อนหน้านี้เลยนะคะ วิธีใช้ก็เหมือนกันเลยนะคะ ก็แกะเอาตัว Freeze Dry Mask ออกมาก่อนนะคะแต่เราก็นำเจ้า Firming Booster Shot นะคะ หยดลงไปเลยค่ะหุย Firming Booster Shot สีจะแตกต่างจากตัวแรกนะคะ เขาก็จะเป็นสีใสๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ทำการคนๆๆๆผสมเขาให้เข้ากันค่ะ กลิ่นของเขาอะหอมนะ แต่มีความรู้สึกหอมคล้ายๆ แบบรังนกอะค่ะทุกคน หอมหอม ผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ทาเป็น sleeping mask หรือว่าทาเป็นขั้นตอนสุดท้ายบำรุงก่อนนอนเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะให้ความรู้สึกเหมือนกับเปียกมากกว่าตัวแรกนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาอาจจะแบบมีความเป็นใสๆด้วยมั้งไม่ใช่สีขาวขุ่นๆแบบตอนแรกค่ะทุกคน โอเคค่ะ เหมือนเดิมนะคะ มาร์กแล้วไปนอนกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันวันพรุ่งนี้จ้า Good morning ค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่นะคะ และนี่ก็คือสภาพผิวหลังจากการมาร์กด้วย Skin Energy Age Lock Kit เข้าไปนะคะ เช้านี้กำลังจะออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นอาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ คือชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่า Age Lock เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ความขาวกระจ่างใสเนี่ยมันจะยังไม่ดู bright aura เท่ากับการใช้ตัว Skin Energy White Glow Kit นะคะ แต่เรื่องของความนุ่มเด้งผิวที่รู้สึกได้ว่าเขายืดหยุ่นขึ้นอะจับไปเรารู้สึกผิวมีความอิ่มเด้งแล้วก็ มีความแบบกระชับอะมีมากกว่านะคะ เรามาสรุปผลการใช้งานกันเลยดีกว่าค่ะ โดยปกติด้วยงานของฟาร์มแล้วเนี่ยก็จะทำให้ฟาร์มเป็นคนที่มีเวลาพักผ่อนค่อนข้างน้อยเลยนะ ก็จะทำให้หน้าโทรมแล้วก็ผิวเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ เราตั้งแต่อายุ 30 คือแบบการเปลี่ยนแปลงของผิวถ้าดูแลเขาไม่ดีนี่คือเขาจะไปไวมากเลยนะ นั่นก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยการใช้สกินแคร์อย่างเดียวก็อาจจะไม่เพียงพอค่ะ ดังนั้นพวก sleeping mask ให้ทาปุ๊บแล้วก็นอนได้เลยเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ฟาร์มมากๆเลยค่ะ และสำหรับเซตฟื้นฟูผิวเร่งด่วนจากแบรนด์ SOS ตัวนี้นะคะ จะบอกว่าฟาร์มเองก็ชอบทั้งสองแบบเลยนะ ฟาร์มชอบความพิเศษของเขาที่เขาใช้นวัตกรรมในการสกัดไฮยาลูรอนแล้วก็คอลลาเจนเพื่อคงความเข้มข้นของสารสกัดมากๆเลยนะที่แบบให้เขามาอยู่ในเม็ดกลมๆอะค่ะ มันทำให้เราเห็นความใส่ใจของเขาที่แบบตั้งใจพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อมาบำรุงผิวของเราจริงๆอะค่ะ และการออกแบบการใช้งานก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ แค่นำสองสิ่งมาผสมกันจากนั้นก็มาร์กหน้าแล้วก็นอนได้เลยค่ะ เจ้าตัว Skin Energy White Glow Kit เนี่ย หลังการใช้งานพอตื่นเช้าขึ้นมาล้างหน้าปุ๊บเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความฉ่ำน้ำ อิ่มฟูเด้ง แล้วก็ความ bright ของผิวค่ะ คือจากหน้าหมองๆเมื่อคืนเนี้ยตื่นมาคือแบบผิวดูสดใสเหมือนกินน้ำไป 8 แก้วหรือว่าหลับไป 10 ตื่นอะไรแบบนี้เลยนะเหมาะกับคนที่มีเวลาพักผ่อนน้อย แล้วก็ใบหน้าหมองคล้ำมีริ้วรอยนะคะ พอใช้แล้วผิวหน้าจะดูสดใสแล้วก็ทำให้แต่งหน้าง่ายด้วยค่ะ ส่วนตัว Skin Energy Age Lock Kit เนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวที่ฟาร์มชอบอีกเหมือนกันนะ อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยฟาร์มอายุ 30 แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยพวกริ้วรอยความหย่อนคล้อยต่างๆ ก็เริ่มมาแล้วนะคะ ยิ่งช่วงไหนที่แบบนอนน้อยๆนะโอ้โหหน้านี่แบบคล้อยแบบดูไม่ได้เลยมันโทรมมากเลยค่ะทุกคน เจ้า Skin Energy Age Lock Kit เนี่ยนะคะ ก็เข้ามาดูแลได้อย่างตรงจุดมากๆเลยนะ เพราะว่าเพียงแค่ใช้ไปชั่วข้ามคืนอะตื่นมาเนี่ยฟาร์มก็รู้สึกได้เลยว่าผิวมีความเด้งกระชับ มันรู้สึกเลยอะว่าผิวมันไม่ดูอ่อนล้าเหมือนก่อนหน้านี้อะค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าความรู้สึกนี้เนี่ยสามารถรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะ แต่ถ้าอยากเห็นผลของความกระชับแล้วก็ความลดเลือนริ้วรอยมากกว่านี้นะคะ ก็อาจจะต้องใช้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ พอเอานิ้วจิ้มๆไปนะคะ จะรู้สึกถึงความยืดหยุ่นแล้วก็ความนุ่มเด้งเลยนะคะ รู้สึกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยมีความแข็งแรงขึ้นตัวนี้ก็ต้องลองนะคะ ใครที่แบบอายุ 30 ขึ้นหรือว่าแบบจริงๆ อาจจะไม่ต้องถึง 30 ก็ได้แต่ว่ามีปัญหาพวกริ้วรอยความเหี่ยวย่นแบบผิวหน้าไม่ตึงกระชับอะไรเงี้ยต้องลองตัวนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจ Skin Energy White Glow Kit และ Skin Energy Age Lock Kit เขาก็มีจำหน่ายที่Watsons Eveandboy Tops และ Konvy ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวฟอมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ แล้วพบกับคลิปดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ